สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นปกคลิปคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือการที่ผมขึ้นไป top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆทุยไม่ใช่ตั้งแต่แรกๆซีซั่นที่แล้วนี้นะครับผมนะผมก็เคยพูดไว้นะครับว่าคอนเทนต์ซีซั่นนี้เนี่ยเราจะขึ้น top หนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมนะแล้วก็ไปล่าใน map หิมะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคลิปล่าในเนี่ยยังไม่โผล่มานะครับแล้วก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานด้วยนะครับก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับผมมาลงที่เทเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเดลต้าฟอร์ก็ใกล้จะเปิดเราก็น่าจะต้องโยกย้ายสายสะโพกนิดหน่อยนะครับผมนะอาจจะเล่นหลายๆเกมเลยนะครับช่วงนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปดูแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะเวลาผมอ่านคอมเมนต์นะผมชื่นใจชื่นใจนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญกว่านี้นะครับก็ฝากร้านเติมเซฟสี่ช่องและหกช่องของร้าน wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในทางเกมเนี่ยเขาเอา วี ไอ พี ออกนะครับแล้วก็พวงกุญแจออกไปนะครับซึ่งเขาเอาเข้ามาอยู่ในเซฟหกช่องและสี่ช่องนั่นเองนะครับ วี ไอ พี นะส่วนคุณพวงกุญแจเนี่ยจะอยู่ในเซฟหกช่องนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับถึงความคุ้มของเกมที่เติมไปมันจะมากกว่าเดิมขนาดไหนเนี่ยครับแต่ว่าทางร้านวิสาเนี่ยราคาเติมก็ยังเท่าเดิมนะครับแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเซฟสี่ช่องส่วนหกช่องเนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ เลือกที่จะใช้เทคนิคของพี่จีนนะครับ top เซิร์ฟหนึ่งของจีนเนี่ยก็คือเขาจะเล่นในทีวีนะครับผมนะแล้วก็วิ่งไปยิงคนนะครับวิ่งยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาสับลิ้นออกนะครับซึ่งผมก็จะมาใช้สูตรเขาก่อนละกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีนะครับนั่นก็คือเล่น เล่น thermal ไปยิงเรื่อยๆมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเล่นแบบคลังแสงสามหมื่นนะครับวิ่งยิงเสร็จปุ๊บออกถอดกระเป๋าอย่างนี้นะครับผมนะมันก็จะไวเช่นกันนะครับแต่คนเรามันถนัดแต่ละ map ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็เลือกที่อยากจะเป็นเหมือนพี่จีนนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยอยู่ top หนึ่งของเซิร์ฟโดยการที่แกทำอย่างนี้นะครับผมเพราะงั้นก็จะมันแค่ไหนเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
เกิดฝั่งนี้ต้องวิ่งมาฝั่งนี้นะจ๊ะ มีคนเกิดสามชั้นนะทุกคนซ้ายมือเราเปิดประตูมาแล้ว ตายสอง สยองกึ่ม อ๋อแล้วมันกินยาแก้ปวดข้างในเฮ้ย อ้าวโดนตัวเองด้วย โอ้ อยู่ตรง safe ครับทุกคนไม่ใช่อีกตัวแต่เป็นอีกตี้แล้วป้าระเบิดตัวเองโอ้ไม่ช่ำเลยไม่ช่ำเลยครับจังหวะนี้ไม่ช่ำเลยนะ เมสเจหลุดมาได้ไงวะท่านผู้ชม ลงมือไป สวยสวยมา มาเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วท่านผู้ชม เรามาได้ทางแสงแทนดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ไม่ปิงด้วยแล้วก็เราถอดออกถอดกระเป๋าไปเลยมันจะได้ไวกว่าด้วยนะครับ
อันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับอันนี้คือข้ออ้างของคนขี้แพ้อย่างผมนะครับ
อันนี้ส่วนตัวนะ ตายหนึ่ง อ๋อไม่ตาย โอ้ my god โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไหลไปทางโน้นเลย โอ้ฝุ่นตลบเลย หินนั่นนะเอ้า อะไรวะน่ะ แต่ละจุดมันจะมีเหลี่ยมปากของมันนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ลองไป ศึกษากันดูนะครับซึ่งผมเกิดตรงนี้ผมไม่รู้จะไปปาดไหนนะไปปาดทางนี้นะครับ ชั้นสี่ด้วย สายสองสยองขวัญ ฮ่ามีตัวครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเซฟดีด้วยตานี้ท่านผู้ชมดูดิ โอ้ โห หัวแตกไอ้ข้างสวนคมๆมันน้ำมันกาว อุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยเฮีย
ก็หลังจากที่ผมตายไปจากเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เอาจริงนะครับผมผมก็ดันแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับก็ยิงออกยิงออกอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยเก็บของสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าพอเก็บของแล้วแตกนะครับผมผมก็จะดันจนกว่ามันจะขึ้นเกือบ top สิบนะครับผมนะก็ไปรับชมกันต่อเลยละกันนะครับผมนะ
ไอ้เฮีย ตายชาติไหนเนี่ย คนมานี่ Target down Target down อุ้ย อุ้ย <laughs> โอเค มาอีกดาวเว้ย ว่าพิสูจน์คมๆเหมือนนอนดมกาว บนหอบนหอปะ เฮ้ย โอ้ไม่โดนคนเลย โอ้ ร้อยนัดไม่ตาย ไอ้เหี้ย ตาย โอ้ my god โอ้ my god ฝั่งโน้นมีครับท่านผู้ชม นั่นนะสกาสกา โอ้ what the fuck ไปครับไป ว้า เอ้ยกูนึกว่าอะไร คนอีกแล้ว เฮ้ยแล้วปอปอเยี่ยนี่มันยิงหัวเอาหัวเอาเลยเว้ยคนดู และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราแรงขึ้นมาที่อันดับเจ็ด โอ้ my god เรามาขึ้นอันดับเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอทสองขีดแล้วนะครับผมคิดว่าเราน่าจะขึ้น legend ทันนะครับซึ่งถ้าขึ้น legend มันก็ยังไม่นี่เนาะยังไม่ขึ้น top หนึ่งเนาะแต่ผมคิดว่าผมจะเอาให้มันขึ้น top หนึ่งไปเลยละกันสวยๆไปเลยเพราะว่าถ้าขึ้น legend เฉยๆผมคิดว่าน่าจะติดแค่ top ห้านะครับกว่าเราจะขึ้นไป legend ได้ทุกคนคนอื่นเขาก็น่าจะขึ้นไปแล้ว
ดีครับเพื่อนเปิดไมค์ได้ป่ะสองคนอะ
ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินไหมครับ เออ
ไม่ บอกเสียงเหมือนตะกัดเลย
อ่า
คนไหนวะ
คนที่ชื่อเจสเจสเปอร์
ไม่รู้ว่าแฟนเขาร้อยกว่าเอ็มอะ
เปิด เปิดไมค์มาเสียงเหมือนอะ เสียงจะก้องก้องอยู่
โอ้ย รู้มากจริง นะครับท่านผู้ชม
ไป เกิดเกิดเกิด
โอ้ยไหนปะ
เกิดก็ซัดเลย
มันเกิดนะ
ไหนปะน่ะ
มันวิ่งขึ้นกลางปะวะมันโดดมันปะ
มันขึ้นตรงนู้นไปแล้วเพื่อน เพื่อนมาขึ้นไปเปิดเทปแล้วเพื่อน ปล่อยปล่อยได้ไหมอ่ะเพื่อนมันมันไม่ใช่ไหนอ่ะ เฮ้ยเอา เอา เอา เอาอะไรอ่ะ
บิดเลยไหมบิดเลยไหมไม่รู้เซตไหนปล่อยเลย
เอา
ป่าดิ้ง
เอ้ย มันตาย
เออ
ชุบเพื่อนได้ปะมันซ้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนร่วง
จะตายแล้วอย่าชุบผม
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเราค้างเลยโอ้ดีนะผมล้มโอ้โห
โอ้ยจะบิดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
วิ่งเลยก็ได้นะเพื่อน
เนี่ยผมวิ่งมาแล้วเนี่ย
เชื่ออะไรเนี่ย
ไม่เพื่อนอีกคนนึงอยู่
เชื่ออะไรเนี่ย
นี่อยู่เลย
เฮ้ย
รอเพื่อนวิ่งมาเพื่อน ไกลเพื่อนไปโอ้
What the fuck
ไหนตกช่วยไม่ได้ สองสองชั้น ปะ
What the heck
สะดุ้งเป็นกบเลยอะ ปืน เอ็ม หกหนึ่งเกาะไปอ่ะ
อืม
ตายเนี่ย
อ้าว เอาออกไปแล้วเหรอ
บอกนี่ว่า มีสไนเกาะกลาง มันเห็นร้องแต่แรกครบเลยอ่ะมันเล็งร้องแต่พูดเลยอ่ะผมวิ่งมาปุ๊บผมโดนเลย
นั่นไงนั่นไงมันยิงมามันยิงมามันยิงมา ไหนไปเนี่ย มันไหนเลย บอกเต็ม เฮ้ยเอ๊ะตรงนี้มีตรงนี้มี
ไอ้เหี้ย
เห็นมีเห็นมี
ไหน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 จริงไหนจริงไหนจริงไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยผม
น้อยน้อยน้อย
ผมโดนว่ะ
ผมตาย
โอ้โห
หิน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 ปีนหินปีนไม่ใช่หินซ้ายหินซ้าย ผมยิงนายข้าหัวตัวหนึ่งนะกลางถนน มันดันละ
สวยเพื่อน
ระเบิดเต็มเลย
พี่พี่ชายต้องเล่นละ
สวยเพื่อน
พี่ชายต้องเล่นแล้วพี่
ไหนตาหนึ่ง เหล็กตัวหนึ่ง
ตายเฮีย
ไหนข้างหัวสวย
สวย
ไหนด้วย
เฮียเอาวะ
ตก เนี่ยไอตัวเนี้ยผมยิงไว้ในค่าหัว มันน่าจะสับหมวกไป
อืม
ตัวหลังปะวะเอ้ยยังอยู่
ตัวหินตายยังวะ
ตัวหินตายแล้วมันดันมาเมื่อกี้
อืม โอ้ผมกำลังจะยิงตัวหินเลยกายกาย
เออ
ยืนลายเดียวกับผมอะเฮียเรียบร้อยแม่งไหลไหลคู่เลย
นั่นเลย นายทั้งตี้เลยมันไม่ได้ถอด
มาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อน มาช่วยเล่นหน่อย นายผมตกอะนะ
เพื่อนดึงหมดแล้วมั้ง
ฮ่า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 
โอ้โหกู
เสียเอ้ยมันอยู่กำแพงพี่มันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพง กำแพงนี้เลยกำแพงนี้เลย ผมไม่อยากถอยออกมาเลยกลัวมันหนีไปไกลๆเนี่ยไอ้แค่ถ้ามันหนีไกลซวยเลยเนี่ย
หลังมาแล้ว
โอ้ย
ต้องปิด
เออไม่ได้แล้วพี่งั้นงั้นติ่มยาวเลยติ่มยาวเลยไม่ต้องเล่นติ่มยาวติ่มยาวหาที่หาที่ติ่มหาที่ติ่มเลย พอเล่นกับมันเราก็ลำบาก อุ้ย
ไอ้ตรงนี้ก็ไหนวะเนี่ย
ไหนนะไอตัวนี้ก็ไหนนะ
ตายปะวะ ไอ้เชี่ยตายปะวะ ตายท่านผู้ชม
ตาย
ไอข้างกำแพงนี่ก็ไหนนะ
ตายตายตาย
เนี่ยไอข้างกำแพงที่พี่ปาระเบิดอ่ะ
แต่ไหนกายไม่ได้เก็บเลย
ครบแล้วนี่
เออนายผมยังอยู่
ครบแล้ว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  พี่ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่มีไหนเพื่อนใช่ป่ะพี่สับของที่พี่ยิงได้อะแล้วไปเลยเดี๋ยวของเพื่อนผมเคลียร์เองผมสงสารมากเฮ้ยถ้าไหนไหนมันล้นออกมาไงพี่ทิ้งเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์เองเดี๋ยวผมเคลียร์เองที่เหลือ
เราก็ยิง ตัวนี้ไม่ไหน
ตัวนี้ไม่ไหนว่ะเฮีย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไง โอ้โหไอ้เฮียกูว่าแล้วแม่งมีหนูมา
เพื่อนโดนอ่ะ เพื่อนดาวแล้วน่ะเกาะกลางอ่ะ
ไอ้เฮียกูว่าแล้ว
มันนอนอยู่ตรงศพเพื่อนเลย
โอ้โห ไอ้เฮียว่าอยู่นึกว่าปืนมันหายไปไหน
บิดได้ปะพี่เขาได้ไนท์ไปแล้วเนี่ยไนท์ล้นเซฟปะ
ไอ้เหี้ยพี่บิดเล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 ยผมไหนเต็มเซฟไปแล้วอ่ะ
พี่ได้ไหน ปิดเลย
พี่บิดไปเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ว่ายิงไปปืนหายเอ้า
คือผมว่าโดนโดนจังหวะที่แกอะไรรู้ป่ะที่แกจะ
อุ้ย เป่าเชี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนรูด
เอ็ดหนึ่งแล้วปะ เออ
อยู่กับเบียร์ไป
เอ็ดหนึ่งแล้ว
ก็ให้
โหลครับ ไอ้ซีซั่นนี้ไม่เจอดับเลยนะกาย
โอ้ไม่ขึ้นอ้าย
เดี๋ยวเพิ่งพูดเดี๋ยวยังไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่ขึ้น
เจอคนแรก
ถึงว่าใช่คนคน เออ Legend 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 แล้ว Legend แล้วตอนสุดท้ายผมเม้มสุดเงี้ย แล้วตอนที่เรา legend เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ อันดับที่สามของเซิร์ฟนะครับเพราะงั้นเราจะต้องขึ้นอีกดาวหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะขึ้นเป็น top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ส่วนตอนนี้อันดับของ top โลกก็ไปไกลแล้วนะครับทุกคนก็คือ ไปไปแปดดาวแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าแปดดาวนี้ผมอยู่ไม่ถึงแล้ว มีคนมาทุกคน ว้าว bye bye จ้า สวยโอคิว top เซิร์ฟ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 มันไม่มีคนเล่นครับทุกคน มันก็เลยดึงเราไปเซิร์ฟอื่น อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ มันต้องเป็นผมดิวะ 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 อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะ และอันดับทั่วโลกของเราตอนนี้เราอยู่อันดับสามของโลกนะครับทุกคน โหเนี่ยไอไอที่หนึ่งคือมันเล่นขึ้นเรื่อยๆอะแต่ถามว่าเราไล่ทันไหมเราไล่ทันนะแต่เวลามันไม่พอนะทุกคนผมสามารถแซงมันได้นะแต่ว่า เต็มที่ตอนนี้ก็คือแซงได้แค่อันดับสองนะครับแค่ขึ้นได้อยู่ที่สองเพราะว่าเวลาผมน่าจะหมดก่อนครับสาเหตุที่ผมบอกว่าเวลามันหมดเนี่ยเพราะว่าวันนั้นน่ะผมจะต้องทำห้องนะครับซึ่งตอนนี้นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยที่มันปล่อยช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยตัดคลิปไม่ได้นะครับก็คือลง Windows ใหม่นะครับไม่รู้ว่าโปรแกรมมันเป็นอะไรนะครับซึ่งคลิปมันไม่มีปัญหานะครับแต่โปรแกรมมันมีปัญหานะครับแต่ว่าผมก็แก้เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ลงไปก่อนนะครับพอลงคลิปนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปรีวิว skin ชุดต่อนะครับแล้วก็น่าจะต้องโยกย้ายใส่สะโพกไปเกมอื่นบ้างนะครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหวังว่าจะชอบกันนะครับถึงคลิปนี้มันจะไม่ได้ยาวจุใจสมกับการรอคอยแต่ว่า ก็เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเอาคลิปที่มันควรจะลงมาลงก่อนนะครับซึ่งมันลงช้ามากเกินกว่ากำหนดที่มันควรจะลงแบบโคตรๆนะครับทุกคนเออจริงๆมันควรจะลงตั้งนานแล้วนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมในคลิปหน้าจะยาวแค่ไหนเนี่ยจะจุใจหรือเปล่าก็รอลุ้นเอาละกันนะครับแต่ผมการันตีนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับการรอคอยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันควรจะลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมไม่ใช่วันที่ ยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับที่ทุกคนอยู่ได้ได้ดูเนี่ยเออมันนานเกินนะครับมัน late มาห้าหกวันเลยมันนานเกินไปนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again next time นะครับผมบ๊ายบายครับ